สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nonstop investment ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน ทองคำ เงินแท่ง คริปโต และสินทรัพย์อื่น ๆ ที่น่าสนใจ มาเล่าให้เพื่อน ๆ ฟัง เอาละครับ เราไปเข้าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในวันนี้กันดีกว่าครับ เอาละครับ ลองเริ่มจากคำถามง่าย ๆ กันก่อนเลยนะครับ เวลาที่เราได้ยินคำว่า Taser ภาพแรกที่แวบเข้ามาในหัวคืออะไรครับ ผมว่าคำตอบของหลาย ๆ คนก็คงจะคล้าย ๆ กัน ก็น่าจะเป็นภาพของปืนไฟฟ้าที่ตำรวจใช้ใช่ไหมครับ ซึ่งก็ก็ถูกนะครับ แต่ภาพที่เราเห็นกันเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็ก ๆ ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเอง แต่ถ้าผมจะบอกว่า Taser ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่ง แต่จริง ๆ แล้วมันคือประตูบานแรกที่เปิดเข้าไปสู่ระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยที่มันใหญ่กว่าที่เราจินตนาการไว้เยอะเลยล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ ซี อี โอ ของ AXON ถึงกับเคยบอกว่า Cloud ที่บริษัทใช้เก็บไฟล์วิดีโอที่เป็นหลักฐานต่างๆ เนี่ย ถ้าเราไปดูที่ขนาดข้อมูลดิบจริง ๆ นะครับ มันใหญ่กว่าข้อมูลทั้งหมดของ YouTube เสียอีก โอ้โห ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าวิดีโอที่เป็นหลักฐานทางคดีเนี่ยเขาจะเก็บแบบไม่บีบอัดไฟล์เลย เพื่อรักษาคุณภาพและความคมชัดสูงสุด มันก็เลยทำให้ขนาดไฟล์มันใหญ่กว่าวิดีโอทั่วไปแบบมหาศาลเลยค่ะ และนี่แหละครับ คือจุดที่มันน่าสนใจมาก ๆ เลย โมเดลธุรกิจของ AXON เนี่ยเขาไม่ได้ขายฮาร์ดแวร์แล้วจบกันไปนะครับ แต่เป็นการขายพ่วงในรูปแบบ Subscription หรือการสมัครสมาชิกนั่นเอง ดูจากสไลด์นี้ก็จะเห็นเลยว่าลูกค้าของ AXON ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์สมัครใช้บริการรายเดือนหรือรายปีอยู่ ซึ่งมันบอกเราชัดเจนเลยครับว่า นี่คือธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ และบริการอย่างแท้จริง เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ระบบนิเวศที่ว่าเนี่ย เวลาเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมา มันทำงานร่วมกันยังไงให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลย โอเค ลองนึกภาพตามผมนะครับ เริ่มจากมีคนโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันทีเลย ระบบของ AXON สามารถส่งลิงก์กลับไปที่มือถือของผู้แจ้งเหตุเพื่อดึงภาพวิดีโอสดๆ พร้อมกับพิกัดที่เกิดเหตุได้เลย พอเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุแล้วชักปืน Taser ออกมา กล้องติดตัวก็จะเริ่มบันทึกภาพโดยอัตโนมัติทันที ในขณะเดียวกัน ศูนย์บัญชาการก็สามารถส่งโดรนขึ้นไปบินดูสถานการณ์จากมุมสูงได้ด้วย ข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูก stream แบบ real time ไปที่ศูนย์กลาง แล้วพอเหตุการณ์ทุกอย่างจบลงนะครับ เอ ไอ ก็จะเข้ามาช่วยร่างรายงานสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้เจ้าหน้าที่จากที่เคยต้องใช้เวลาทำเอกสารกว่า สี่ ชั่วโมง เหลือไม่ถึงชั่วโมงเดียว สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าพอทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันเป็นระบบแบบนี้ มันก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าความเหนียวแน่นขึ้นมา หรือพูดง่ายๆก็คือทำให้ลูกค้าเลิกใช้บริการได้ยากมากๆ ซึ่งพลังของโมเดลธุรกิจแบบนี้นะครับ มันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากๆเลย ตัวเลขนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่คือตัวชี้วัดที่ทรงพลังมาก ที่เขาเรียกว่า Net Revenue Retention หรือ เอ็น อาร์ อาร์ เอ็น อาร์ อาร์ ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ ก็คือ สมมุติว่าปีที่แล้ว AXON มีรายได้จากลูกค้ากลุ่มเดิม ร้อย บาท พอมาปีนี้ ลูกค้ากลุ่มเดิมกลุ่มนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่ยกเลิกนะครับ แต่ยังยอมจ่ายเพิ่มจนกลายเป็น ร้อยยี่สิบสี่ บาท อาจจะมาจากการซื้อกล้องเพิ่ม หรือสมัครใช้บริการซอฟต์แวร์ตัวอื่นเพิ่ม นี่คือสัญญาณที่บอกว่าลูกค้าเก่ายิ่งรัก และยอมจ่ายให้แบรนด์นี้มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนมองหาเลยครับ เพราะมันบ่งบอกถึงความมั่นคงและศักยภาพในการเติบโตในระยะยาว และทำไมลูกค้าถึงยอมจ่ายเพิ่มแล้วไม่ย้ายไปไหนล่ะ สไลด์เนี้ยอธิบายได้ดีเลยครับ ถ้าเราลองใช้ผลิตภัณฑ์จากหลาย ๆ เจ้าปนกัน ข้อมูลก็จะกระจัดกระจาย การฝึกอบรมก็วุ่นวายซับซ้อน แต่พอมาใช้ระบบของ AXON ทั้งหมดเนี่ย ข้อมูลหลักฐานทุกอย่างจะถูกรวมไว้ที่เดียว การฝึกอบรมก็เป็นมาตรฐานเดียวกันหมด การที่จะย้ายออกจากระบบนิเวศที่มันครบวงจรขนาดเนี้ย มันเลยมีต้นทุนที่สูงแล้วก็ยุ่งยากมาก ๆ เลยครับ และไอ้ความเหนียวแน่นของธุรกิจที่ทำให้ลูกค้าย้ายออกไปได้ยากนี่แหละครับ คือสิ่งที่ในโลกของการลงทุนเขาเรียกว่า ปราการการแข่งขันหรือ moat ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนเกราะป้องกันที่ทำให้คู่แข่ง เข้ามาตีตลาดได้ยากมาก ๆ สไลด์นี้สรุปปราการสำคัญสำคัญของ AXON ให้ดูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรเฉพาะตัว อย่างสิทธิบัตรเทคโนโลยี Taser ที่ลอกเลียนแบบได้ยากมากๆ ต้นทุนการเปลี่ยนย้ายที่สูงอย่างที่เราคุยกันไป แบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจอย่างสูงในวงการความปลอดภัย และการประหยัดจากขนาดที่ทำให้ต้นทุนของเขาต่ำกว่าคู่แข่ง ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับ ดังนั้นกลยุทธ์ของ AXON จึงชัดเจนและทรงพลังมากครับ พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Land and Expand ก็คือเริ่มต้นจากการเอาผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกที่ทุกคนรู้จักดีอย่าง Taser เนี่ยเข้าไปขายในหน่วยงานต่างๆ ก่อน จากนั้นพอสร้างความคุ้นเคยและความเชื่อมั่นได้แล้ว ก็ค่อยๆ ขยายไปสู่ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ทั้งกล้อง ซอฟต์แวร์ และบริการคลาวด์จนสุดท้ายก็ครอบคลุมทั้งระบบเลย เมื่อสามารถครองตลาดในสหรัฐได้อย่างแข็งแกร่งแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้ว AXON จะเติบโตต่อไปจากไหนล่ะ เรามาดูโอกาสในอนาคตของพวกเขากันครับ ปัจจัยหลักๆ ที่จะขับเคลื่อนการเติบโตนะครับ ก็มีอยู่ สอง ทางด้วยกัน อย่างแรกคือการขยายตลาดออกไปนอกสหรัฐอเมริกา หรือ international expansion และอย่างที่ สอง คือการเจาะตลาดใหม่ๆ ที่ไม่ใช่หน่วยงานตำรวจโดยตรง หรือที่เรียกว่า commercial markets สไลด์นี้แสดงให้เห็นตลาดใหม่ๆ ที่ AXON กำลังรุกคืบเข้าไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำ หน่วยดับเพลิง บริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชน ธุรกิจค้าปลีกอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตที่ต้องการกล้องติดตัวให้พนักงาน เพื่อป้องกันการโจรกรรม ไปจนถึงการใช้งานในกองทัพ ซึ่งทั้งหมดนี้คือการขยายฐานลูกค้าออกไปได้อย่างมหาศาลเลยครับ แต่แน่นอนครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เรามาดูความท้าทายและปัจจัยที่นักลงทุน ควรจะจับตามองเกี่ยวกับ AXON กันบ้างดีกว่า ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องคอยจับตาดูนะครับ ก็มีตั้งแต่คู่แข่งรายใหญ่อย่าง Motorola ที่เขาก็มีระบบนิเวศของตัวเองเหมือนกัน การที่รายได้ส่วนใหญ่ยังมาจากงบประมาณภาครัฐ ซึ่งก็อาจจะผันผวนได้ ความเสี่ยงที่ในอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาแทนที่ Taser แล้วก็แรงกดดันด้านกำไรในระยะสั้น เพราะว่าบริษัทกำลังลงทุนอย่างหนักเพื่อการเติบโตครับ สำหรับราคาหุ้นที่อาจจะปรับตัวลงในช่วงที่ผ่านมา ก็อาจทำให้นักลงทุนบางคนกังวลนะครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจะพบว่ามันเป็นผลมาจากการที่บริษัทลงทุนอย่างหนักเพื่อการเติบโตในระยะยาว อย่างเช่น การสร้างศูนย์ข้อมูลในยุโรป หรือการเข้าซื้อกิจการอื่น ๆ ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายในระยะสั้น ที่อาจจะส่งผลดีมากๆ ในระยะยาวก็ได้ครับ และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อครับ ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเข้ามามีบทบาทกับความปลอดภัยสาธารณะอย่างเต็มรูปแบบแบบนี้ สิ่งที่ AXON กำลังสร้างขึ้น จะกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครสามารถโค่นล้มได้ หรือจะเป็นเพียงแค่ผู้นำในตลาดที่รอวันถูกท้าทายจากเทคโนโลยีใหม่ๆ ในอนาคต ถูกใจเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง nonstop investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ